อาจารย์บอกว่าจะสร้างประเทศไทยด้วยวิทยาศาสตร์
ครับ
อาจารย์ขยายความให้เป็นรูปธรรมสักนิดสิครับว่าจะสร้างประเทศด้วยวิทยาศาสตร์เนี่ยสร้างอย่างไรครับ
ยังไง ที่จับต้องได้และขอแบบเข้าใจง่ายๆอะค่ะ อืม
ครับได้ครับมีมีสองส่วนครับพี่คือ
ค่ะ
คืออย่างแรกเนี่ยสิ่งที่ประเทศไทยต้องทำก่อนเนี่ยคือการเพิ่ม productivity ครับ
ครับ
หลักๆแล้วเนี่ยเรื่องของคนเนี่ยเราเข้าสู่เรื่องของสังคมสูงอายุละซึ่งตรงนี้ก็ก็เป็นประเด็นว่าเราคงเพิ่มจำนวนคนเพื่อให้ผลผลิตเนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้ยาก
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำในการเรื่องเพิ่ม productivity ขึ้นมาเนี่ยก็คือการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหนึ่งอัปเกรดสิ่งที่มีอยู่สองต้องต้องสร้างไอ้ตัว
ครับ ครับ
growth engine ใหม่ๆทีนี้สิ่งที่ที่ผมพยายามพูดคือประมาณว่าการสร้าง
ครับ
growth engine ใหม่ๆเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดรับวิทยาการจากต่างประเทศได้
ครับ
การที่เปิดรับวิทยาการจากต่างประเทศสิ่งที่ต้องสร้างความแตกต่างคือต้องสร้าง infrastructure ที่สามารถ transfer ความรู้ตรงนี้มาให้ง่ายเราต้องไม่ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดที่ทุกคนมาหาผลประโยชน์แต่ต้อง
ครับ
win-win ร่วมกันซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญในการที่ผมพยายามจะเน้นตลอดว่าโครงสร้างพื้นฐานการปรับให้เรามีความสามารถในการรับวิทยาการสมัยใหม่และทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยเศรษฐกิจมูลค่าสูงเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
science technology ความจริงคือการเพิ่มมูลค่าครับพี่อันนี้
ครับ
ค่ะ
เป็นเป็นจุดที่อยากสื่อสารครับ
ครับ
ค่ะอะไรคือ infrastructure ที่จะสร้าง value ที่จะเพิ่มขึ้นต่อไปอย่างที่คุณเชนอธิบายคะ
ครับครับ เรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องการแพทย์เนี่ย
อืม ค่ะ
การที่เราสามารถเป็นฮับของเรื่องอ่ะ clinical trial ของการแพทย์ได้เนี่ยจะทำให้ทุกประเทศเนี่ยเอาวิทยาวิวัฒนาการเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาซึ่งก็จะเป็นผลประโยชน์กับประเทศไทยที่เราได้เรียนรู้ในการรักษาขั้นสูงซึ่งตรงนี้ความจริงทำได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
บางอย่างที่ผมพูดเนี่ยเราเป็นแค่ข้อต่อข้อเชื่อมเพื่อให้หน่วยงานภาครัฐหน่วยงานเอกชนเขาสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น
ครับ ครับ ครับ
เปลี่ยนบทบาท regulator มาเป็น
อืม
facilitator แล้วก็ทำให้เขาสามารถที่จะวิ่งไปข้างหน้าได้โดยรัฐบาลเป็น
ครับ
supporter และมีวิสัยทัศน์
ครับ อืม
นำประเทศครับ
อืม
ครับครับ อาจารย์ถึงฤดูหาเสียงจริง ๆ ถ้าอาจารย์ยังใช้คำว่า
ครับผม
productivity quality infrastructure แล้วก็ value
ชาวบ้าน
อาจารย์ตายเลยนะอาจารย์
พร้อม พร้อมปรับครับขอบพระคุณมากครับสำหรับคำแนะนำที่ครับ
เอาละครับ